ว้าย ไม่ได้ลอกลูกบ่ โอ้ หนักเติบ ตาหน่อยไรครับ คอยโยก สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทีมงานชายอิสระ Channel ครับ คลิปนี้อยู่กับอ้อยไฟคือเก่าครับ อ้อยเผา ใส่พ่วงครับวันนี้ กับตัวแรงของเราคือเก่า จอห์นเดียร์ รุ่นเก่าครับ ไปชมกันเลยครับผม เอา <laughs> ยำเขา เก่งแล้วเราอะ <laughs> เอา หลุดมา โอ้ย หลุดเลยครับ เซียนฟอร์ด เซียนฟอร์ด เจอจอห์นเดียร์รอบนี้ ขอลองแหน่เรา เป็นอะไรขึ้นสาแท้ โอ้ ดึกง่ายหนึ่งเลยพ่อ โอ้ สวยสวย เต็มเต็ม จัดเองเลยครับเรา ยังทันได้คล่องเกียร์ อันนั้นหันเหรอ ใบมีจูดนำอย่างเดียว โอ้ สวยงาม สาจังหน่อยครับ มันถอยได้แต่โล ถอยให้บ่ได้ ต้องสับเกียร์ เอา ตั้งหลักก่อนเราอะ ไปไล่ได้เนาะ หาเหลี่ยมเขาก่อน เอา ยำเลย ลูดเลย บ่สน ยำลูดอย่างเดียว มันจะถอบบ่ได้ครับ มันสา ยังกองอ้อยตัวนี้คือมันอยู่นอกหมู่ ใบเนี่ยหลายจังหน่อย ก็ได้จูด จูดมันใหม่เพราะว่าก็มันหมู่บ้านเลย อยู่หลายๆ กับเบา ส่วนนี้ 30 ล้อก็มีพ่วงก็อีก 10 ล้อหนึ่ง 150 นี่บ้านสิได้อยู่ครับ 10 ไร่ อ้อยต่อสองใส่ปุ๋ยรอบเดียว ถือว่าโอเคอยู่ครับ ไอ้เคลียร์ซะ <laughs> อ่ะ นำเก็บอ้อยก่อน โอ้ ยำเขาเลยครับ ได้สูตรลายแท้ โอ้ อัดอีกวะนี่นะ โอ้ เบิดบ่ <laughs> เยี่ยมอ่ะ เซียนฟอร์ด เห็นจอห์นเดียร์เขาลองแน่แล้ววะ โชเฟอร์เรา เอา ทับหางครับ ทับหาง โอ้ย กำใหญ่ๆ เลยดอกเดียว เอา ทุบไปที สวย ตะเล่งจ่อแล้ว ปวดขาจังหน่อย มันคือฟอร์ด ฟอร์ดจะอยู่ทางหน้า ไงครับ ไงง่องจังหน่อย เอา ทุบไปอีกที เอาไปอีกที เป็นตาบักสัง เอ้า เอ้ย เฮ็ดดีจังบักสัง อ๋อ โอ้ รอบนี้มาแบบนิ่มๆ เลย <laughs> โอ้ย มาแบบหล่นกำเลย โอ้ อ่อนนำเลยครับ นำเข้าไปอีก เดี๋ยวปั๊บ โอ้ ลูกสามคานดำครับ ดำแม่ลูก หลานสอง FM 2K สนใจติดต่อได้ครับ กระบะเลด ใหญ่มองครับ ใหญ่มอง เอาร่มก่อน ท้ายก็สิโยนแล้ว ตำเขา สามยี่เทอร์โบ FM 2K ง่ายขึ้นเทิงครับ เอาร่มก่อน สามท่อ ว้าย ไม่ได้ลอกลูกวะ โอ้ หนักเติบ หน่อยไรครับ คอยโยก ตัดหล่องออกเลยครับผม หายห่วง สามคัน นางพญา 12 หลายหล่อครับ มาดูครับการถอย เซียนบ่ โอ้ ต้องตามท้ายเขาแล้ว มันสิหยด นิ่มๆ เลย ไป เดี๋ยวไปเนี่ย ทำการตำกันครับ อ้อยสิไหล ในการ เต็มนะครับ ตัวแม่ ใส่ 10 ล้อก่อน ตัวแรกของเฮา เฉลี่ยครับ ยันบ่เบิด เหลือตัวลูก กำลังทำการพร้อมออก ได้ไหมเนี่ย เนาะ มาต่อครับผม ใส่ 10 ล้อครับ บาดที่นี่ จังหวะเฉลี่ยใส่ครับตัวลูก ตัวแม่เต็มแล้ว แค่นี้ก็ 10 ไร่ครับ ออกไปแล้วสามรถ 10 ล้อ จังหวะได้อีกพ่วงหนึ่งก็อีก 10 ล้อหนึ่ง เฉลี่ยใส่กันนั้นเบิดครับ ก็สิพอดี นะครับ ฮอดพู้นแหละ โดดเลยครับ ประมาณหกเจ็ดกองเด้อ เต็มกำ ตัดนี่ตัดกองละ 5 บาทครับ 50 ลำ แต่ก็บ่ฮอดดอก ขอบหลุดเลย หก เจ็ด เจ็ดกอง ให้เต็มคักซ้ำ เก็บของแสนกึ่ง ใส่ท้ายไล่เข้าไปครับ ใส่หัวไล่ออกมา การใส่ โอ้ย เต็มกำเลยครับ โหลดมา ไงง่อง เจ็ดแปดกองต่อขีบ นี่ครับ กองละ 5 บาท 50 ลำ กองหน่อยกองหลายครับ ปนกันไป แผนกเทียบเฮาสองคนครับ ขึ้นไปแล้วพ่วงหนึ่ง เหลือตัวลูกตอนนี้เต็ม จอดถ่าซะก่อน เฉลี่ยใส่กันครับ ยันบ่เบิด พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ